ดูยายโอ้โหแข็งแรงมากเลยโอ้ย อายุเจ็ดแปดสิบ
มาแล้ว หลบหลบ
หลบหน่อยนางเอกมาพระเอกอยู่ในรถรอ
ทางซ้ายเอานะ จ้ะ ยายบอกหลบดิ
<laughs> คน
ช้า
คนแก่ผู้หญิงญี่ปุ่นเดี๋ยวอีกหน่อยพวกเราแก่ก็อย่างเงี้ย <laughs> เนี่ยพวกเรา
ยายบอกหลบไป
พวกเราอนาคตก็อย่างงี้ไง
ยายบอกหลบไป
<laughs> หลบหน่อยยายไวมากเลยนะโอ้โห นั่นได้คนละถุงยายก็กลับแล้วพอกินแล้ว อืม น่ารัก ดูบรรยากาศโอ้ยอากาศดีนะคะทุกคน ไม่ใช่ว่ามีแต่คนไทยเก็บผักป่านะ คนญี่ปุ่นโบราณนะเขาชอบกิน คนญี่ปุ่นรุ่นใหม่ก็มีคนไอเนี่ยคนที่เขากินเป็นอ่ะเขาก็กินนะคะ เขาเก็บไปไปเปิดร้านด้วย ผักป่าญี่ปุ่นนิยมชอบกิน ถ้าเปิดร้านก็ขายแพงด้วยนะ อืมเล็กจี๊ดเดียว ลองมาเก็บเองแบบนี้ได้กินเยอะๆกินแบบจุใจเลย บรรยากาศอ่ะโหสวยมาก โน่นยายได้คนละถุงคนละถุงกลับไปแล้วนะคะนั่น เมื่อกี้กลับไปหลายคันแล้ว คนแก่เข้ามาไว นอนไวตื่นไวมาไวกลับไว
ได้ไว
อืม อืม
คนหนุ่มร่วมเรียก
คนหนุ่มนี่ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมเดี๋ยวอันนั่นเดี๋ยวอันนี้อยู่นะ <laughs> พรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็ยิ่งจะคนเยอะไปเด้อ จอดรถไว้ข้างล่าง เดี๋ยวอีกหน่อยยิ่งเยอะนี่มันเพิ่งเริ่มออกนะคะต้นเล็กๆอยู่ หญ้ายังน้อยๆอยู่ สองคนนั้นยิ่งอยู่ยานานเนาะนั่นน่ะ พ่อลูกเนาะไอพ่อกับแม่
พ่อกับ
เออเออลูกกับกับแม่
แม่
ลูกกับแม่นั่นน่ะ อืมพาแม่
โอเค
พาแม่มาเก็บหญ้ามาเก็บผัก ลูกก็ชอบกินไงเหมือนเราแหละเวลานั่นพาแม่ย่ามา
หอบหญ้ามาด้วย
อืม
หอบแม่ย่า
พ่อปู่เนี่ยโอ้ยแกมาทีนะแกนั่ง สบายใจเลยแหละแกเหมือนเด็ก <laughs> ถ้าเอาแกมาปล่อยป่านะแกชอบ
จ้า
อืมนั่งคุกเขี่ยเก็บนั่นเก็บสารพัดอะพ่อปู่เรา <laughs> เอาทุกอย่าง
เอาทุกอย่างเหรอ อันนี้กินได้ไหมนี่
<laughs>
อันนี้นะ
วันเสาร์อาทิตย์คนญี่ปุ่นเยอะมาก คนแก่ญี่ปุ่นอายุเจ็ดแปดสิบนะคะ มาเก็บผักป่าเยอะมาก กลับไปแล้วเช้าเช้ากลับไปหลายคนละคนมาแต่เช้า นี่ลานสกีนะคะ มาเก็บผักไอ้ผักกูดวาราบินะคะ ผักกูดขม คนญี่ปุ่นจะชอบกินเนาะ เอาขมออกก่อนนะคะ แม่นนท์ก็สองคน คนญี่ปุ่นคนแก่ ปีนเขากัน นู่นเอาเอารถจอดไว้ข้างล่างนะคะ รถจอดข้างล่าง ปีนเขากันขึ้นมา บรรยากาศสวยสวยทุกคน นั่นคือสีขาวๆนั่นก็คือผ้ายางนะคะ เขาเอาปูแล้วก็ปลูกผักสลัด ที่นี่ผักสลัดอร่อยนะคะ เพราะว่าเป็นบนดอยเนาะ กรอบหวานอร่อย เนี่ย บรรยากาศโอ้ตรงนี้ก็คือที่หิมะหนาๆนะคะ เวลาหน้าหิมะนี่คือเป็นหลายเมตรเลย ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ บรรยากาศดี ลมเย็นสบาย ยายแข็งแรงแข็งแรงดู <laughs> นี่หญ้ายังไม่สูงเท่าไหร่นะคะ มองเห็นง่าย แต่ว่าวาราบิกำลังเพิ่งออกนะ ยังไม่เยอะเท่าไหร่ ต้นเล็กก็เยอะมาก เหยียบหัววาราบิเดินไปมากัน ที่โตก็โต ที่เล็กก็เล็กอยู่ นี่ผักบุ้ง นี่ก็เก็บผักบุ้งนะคะ เก็บผักบุ้งด้วย แล้วก็วาราบิเพิ่งมานะคะ เพิ่งมาเก็บ เนี่ยแบบงอแบบนี้เยอะ อืมกำลังเพิ่งออกนะคะ อืมเก็บได้ก็มัดเลยแบบนี้ ไปถึงบ้านเราจะได้สบายนะคะนี่ ไปฝากแม่ย่านะคะ อืมเยอะเลย เยอะมากทุกคนจ้ะ นี่ผักบุ้งเก็บผักบุ้งไปด้วย ผักบุ้งเยอะบรรยากาศดีมากเลยนะคะทุกคน คนญี่ปุ่นแข็งแรงจังเลย อายุเจ็ดแปดสิบนะ ถือไม้เท้ามาดูยาย ยายแข็งแรงมาก อืม เราเดินจากข้างบนลงมานะคะ เอารถจอดข้างบน ลงมา เป็นลานสกี ช่วงฤดูนี้ก็ เป็นลานเก็บผักนะคะ นี่ผักบุ้งสวยๆทั้งนั้นเลย อืม อืม กรอบ อืม อืม ที่เก็บไปวันก่อนไม่มีก็ทำ ผัดแล้วก็เอาใส่ฟรีซไว้แล้วนะคะ เก็บไว้กินนานๆ เพราะว่าชอบกินนะคะ อืม มีแต่ต้นอวบๆนะคะเนี่ย โอ้ อืม งามมาก รีบเก็บรีบกลับไปรับลูกนะคะทุกคน เฮ้ย เสียงดังป๊อกเลย เดี๋ยวนะคะ มาแป๊บเดียว อืม ดู อืม เพิ่งออกใหม่ๆ อวบเลย อันนี้ก็ฟุกินะคะ วันนี้ไม่มีเวลาเก็บ อยากเอาไปให้แม่แม่ย่า แม่ย่าชอบกินมาก เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์มาใหม่นะคะ อืม อืม ปาดมาแป๊บเดียวทุกคน ได้เยอะมาก <laughs> เอาไปบ้านแล้วก็ไปผึ่งแดดก่อนจะปอกนะคะทุกคน มันจะปอกง่าย เป็นคนญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่นเขามาเก็บไอ้ ผักกูดผักกูด วาราบิ เยอะไหมทุกคนงามเนาะ งามมาก สวยมาก อืม ได้เยอะเลย ดงผักบุ้ง
ไม่ต้องตุ้ยหรอ
ดูส้มตำ
ดูชาวสวน เอ้ยไม่ใช่
ไอ้ฟ้ามันถ่ายไปแล้วเนี่ย
ชาวป่าเขามาห่อมากินข้าว
อืมเดี๋ยวส่งให้อืมมัน
ห่อข้าว
เดี๋ยวมันเดี๋ยวให้มันแชร์ให้
ถ่ายคลิป ดูมือมัน
อันนี้ยัง <laughs> ล้างมือส้มตำ
เอาล้างมือมัน อืม
ไหนเอาอันนั้นเอาจกอันนั้นมามีอ่ะ
อืมอืมเอาละ
เอาน้ำมาให้มัน
สาวชาวป่านึกว่าเมืองไทยใช่ไหม
อืมเอาน้ำให้มันเนาะ
<laughs> นี่อยู่ญี่ปุ่นนะเนี่ย
น้ำอืม
<laughs> มาเก็บผัก
ช่างมันเถอะมือมันไม่จับอะไรหรอก
ได้หลายหลายเนี่ย
ต้องดูมือมัน
ได้ผักเยอะมาก โอ้ย ดูมือ